Overact.
สวัสดีครับ วันนี้เราก็เป็นคลิปอะไรครับน้องเดีย
คลิปเบื้องหลัง
อ่าเบื้องหลังอีกแล้ว
ไส้กรอกโอลิมปิก
วันนี้เราจะมาพูดแล้วก็มีวิธีทำคร่าวๆเนอะ
เรา
ว่าว่ามันมีช็อตไหนที่เป็น ซี จี แล้วเรา
ถ่ายยังไง
อ่า
เราทำอะไรไปบ้าง
แล้วเรามีปัญหาตรงไหนบ้างพูดถึง
คลิปคลิปนี้มันมาได้ยังไงทำไมต้องไส้กรอกโอลิมปิก
อืมก็มันเกิดจากการที่เรานั่งกินไส้กรอกแล้วก็ดูกีฬา
ดูโอลิมปิกใช่อ่ะ
<laughs> ไม่ใช่ จริงๆมันคือปัญหาของตกพื้น จริงๆตัวละครอ่ะมันพยายามจะปกป้องไม่ให้ไอ้ไส้กรอกชิ้นเนี้ยตกลงพื้น
แล้วโอลิมปิกอ่ะ
ก็คือเราไม่รู้ว่าเราจะเอาอะไรมาช่วยในการแบบเขาเรียกว่าอะไรนะสรรหาวิธีอ่ะ
อ่า
เราก็เลยพยายามโยงให้ได้กับกีฬาจนออกมาในรูปแบบไส้กรอกโอลิมปิกอย่างที่เห็น อันนี้ก็คือที่มาของคลิปนี้แล้วกัน วิธีการถ่ายด้วยว่าในหัวเราเนี่ยอยากได้อะไรที่แบบว่ามันดู slow
อ่า
เราก็เลยเน้นการถ่ายคลิปทั้งหมดเนี่ยเป็น slow motion โดยเราใช้อะไรครับเดีย
เราใช้กล้องถ่ายครับ
ขอบคุณครับ ไม่ใช่หมายถึงแบบว่าเราตั้งค่าอะไรเป็นยังไงแล้วเราใช้อะไร
อ๋อ ก็เราใช้โหมดโหมด slow ในกล้องเนี่ยเป็นร้อยเฟรม
อืม อ่า
ก็จะได้ภาพแบบ
ก็คือได้ภาพ slow
ใช่
ซึ่งถ้าเกิดจริงๆเราถ่าย ยี่สิบห้า เฟรมเนี่ย เวลาเรามา slow มันจะ
ตึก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 
กระตุกกระตุกดูกระตุกเราจะลองพาไปดูบรรยากาศการถ่ายทำวันนั้นคร่าวๆให้ดูแล้วกัน
อ่า
ว่ามันเป็นยังไงมันอะไรยังไงนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับบรรยากาศเล็กๆน้อยๆในวันถ่ายทำของพวกเรา แต่จริงๆเนี่ยมันมีอยู่ช็อตนึง ซึ่งเรากาง green screen ไว้นั่นแหละ กางไว้เพื่อที่ว่าเราจะทำให้ตัวละครเนี่ยมันสไลด์มา เราตั้งใจให้มันเป็นแบบนั้น
แต่
แต่ด้วยว่าปัญหาคือวันนั้นเนี่ยมันเป็นงานไวมากครับตอนนั้นน่าจะตกอยู่ประมาณสักห้าโมงแล้ว
อืม
คือคนมันเริ่มเยอะ เราก็เลยไม่ได้มีการเตรียมการที่ดี เท่ากับว่าที่เราถ่ายมามันใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้เลย
เราก็เลยยกไปถ่ายใหม่อีกวันหนึ่งแค่ช็อตช็อตนั้นช็อตเดียว โอเค แล้วเรามาพูดถึงฉากที่เป็น ซี จี กันบ้างดีกว่า
มีอะไรบ้าง
มีอันไหนบ้างที่เราทำตรงไหนบ้าง มาถึงช็อตแรกก่อนเลย ก็คือเป็นเราสองคนเนี่ยแหละ กระโดดคว้าลมกัน นี่ครับ เราถ่ายไส้กรอกไว้ในมือก่อน เพื่อให้ได้ขนาดจริงๆที่มันควรจะอยู่ในฉากแล้วก็แสงเงา หลังจากนั้นปุ๊บ เราก็เอาไส้กรอกเนี่ย มา die cut แล้วก็ animate ให้มันลอยไปลอยมา เนี่ยเส้น animate ลอยไปลอยมา แล้วเราก็ใส่ motion blur เข้าไป เราก็จะได้ไส้กรอกดิ้น
ง่ายมาก
อ่าไส้กรอกดิ้นไปดิ้นมานะครับ
ช็อตต่อไปก็คือคือช็อตไส้กรอกกระแทกกับกำแพงจริงๆช็อตเนี้ยเราไม่ได้ทำ ซี จี ตอนแรกหรอกแต่ว่า
อืม
เราลองถ่ายมาแล้ว มันไม่ค่อย work มันไม่มันไม่สวยใช่ไหม
ใช่
เราก็เลย
ถ่ายกำแพงเผื่อไว้
ต้อง ถ่ายกำแพง นี่
แล้วสิ่งที่เรามาทำต่อคืออะไรครับเดีย
เรามาปั้นโมเดลครับนี่
เป็นโมเดลไส้กรอก
อ่าแล้วก็ใส่ texture ลงไป โดยที่ texture เนี่ยเรา ก็ถ่ายมาจากไส้กรอก
อืม
จริงๆเลยเนี่ยเนี่ยเราก็ถ่าย ถ่ายมาหลายๆมุมครับแล้วก็ เอามา Photoshop
ทำเขาเรียกว่าทำผิวมันอ่ะเออ
ทำผิวโมเดลไส้กรอก
ใช่
ใช่ ก็จะได้มาเป็นประมาณนี้ครับ น่ากินมาก
อืม แล้วหลังจากที่เราได้ไส้กรอกมาแล้วเนี่ย เราทำอะไรต่อ
เราเอามันมาโยนใส่กำแพงในโป๊ะอ้าวไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่ <laughs> โยนมาใส่กำแพงอ่ะ โยนมาใส่กำแพง แต่โยนในโปรแกรม
ใช่เราโยนในโปรแกรม
อ่า อ่า
โอ้
และ และที่เห็นเป็นสี่เหลี่ยมๆด้านหลังนี่คืออะไรครับ
อันนี้คือกำแพงที่เราสร้างขึ้นมาในโปรแกรมเพื่อให้เพื่อให้โมเดลเนี่ยมันมากระแทกกับกำแพงที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย
อ๋อ เออ
แต่คราวนี้ตอนตอนที่เรา
อ่า
render ออกไปเนี่ยเราจะ render แค่ตัวไส้กรอก
ครับ
เราจะไม่เอากำแพงเพราะว่าเรามี
อืม เรามีฉากเปล่าอยู่แล้ว
ฉากเปล่าอยู่แล้วอ่า
อ่า
เราก็เอาเข้ามาใน After Effects
อืม
ตัว Footage ไว้ข้างหลัง
อ่า
แล้วก็ไส้กรอกนี่ครับที่เรา render มามาซ้อนเข้าไปแต่ที่เราเพิ่มเติมเนี่ยคือตัวเนี่ยมันจะมีควันฝุ่น
ก็คือเหมือนแบบเป็นฝุ่นที่อยู่ตรงกำแพงแล้วไส้กรอกไปกระแทก
เหมือนแบบ ใช่แล้วกระแทก แล้วก็
อืม
ก็คือเอามาซ้อนกันง่ายๆเลย
อ่า
เข้าไป แล้วก็ปรับ
แล้วเราก็ปรับสีมันนิดนึง
ใช่ก็คือตอนแรกมามันจะเป็นอย่างนี้ก่อน
อ่า
มันจะมืดๆหน่อยแล้วก็เอามาปรับปรับความสว่างขึ้นหน่อยอ่ะให้มันเข้ากับฉาก
อ่า นี่ก็เป็นช็อตไส้กรอกกระแทกกำแพง นอกจากช็อตที่ไส้กรอกชนกำแพงเนี่ย เราก็จะมีอีกประมาณ สองสาม ช็อตที่เรามาทำเป็น ทรี ดีอ่า
อืม
ก็คือช็อตนี้ครับ ก็คือช็อตนี้ ทำไมสองช็อตนี้ต้องทำเป็น ทรี ดี ด้วยเพราะแสงเงา
เพราะแสงเงามันเปลี่ยนไง
อ่า เราก็เลยมีตัวอย่างมาให้ดูว่าถ้าเราใช้ภาพเป็น ทู ดี กับใช้ภาพเป็น ทรี ดี มันจะต่างกันยังไง ส่วนอันนี้เป็น ทรี ดี อันนี้เป็น ทู ดี แต่พอตอนมันขยับเนี่ย เห็นไหมแสงเงามันจะไม่เหมือนกัน แล้วก็จบไปแล้วสำหรับเบื้องหลังของคลิปไส้กรอกโอลิมปิกนะครับ หวังว่าคงจะชอบกันหรือว่าได้อะไรจากการแชร์ของพวกเราบ้างนะครับ
อืม
เพื่อนๆคนไหนหรือน้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถ
เข้าไปดูในลิงก์ด้านล่างได้เลยครับเราแปะให้แล้ว
อ่านะครับ ก็สามารถติดตาม คลิปตัวเต็มได้ หรือว่าจะเป็นคลิปเก่าๆเอาไว้ก็สามารถเข้าไปหา ดูกันได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆหรือน้องๆคนไหนเนี่ยชอบหรือไม่ชอบยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกพวกเราไว้ได้เลยนะครับ หรืออยากให้พวกเราทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ลองคอมเมนต์บอกไว้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ